ใครที่จะรับรีเบตจาก XM นะคะ ต้องมี XM My Wallet ค่ะ XM My Wallet นะคะ นั่นก็คือกระเป๋าเงินดิจิตอลค่ะทุกคนที่ไม่ว่าใครก็ตามที่เปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ XM นะคะ ก็จะมี XM My Wallet โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งกระเป๋าเงินดิจิตอลนี้นะคะ มีไว้เพื่อรับค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ค่า rebate นั่นเองค่ะ ยอดเงินในกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแปลงเป็นสกุลเงินอื่นได้นะคะ แค่โอนเงินจาก XM My Wallet ของเราเนี่ยไปที่บัญชีเทรดที่เราได้เปิดเป็นสกุลเงินอื่นได้ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะถอนเข้าบัญชีธนาคารได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่ายอดเงินที่เราถอนได้เนี่ยมันต้องเป็นยอดเงินจริงเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นเครดิตเราจะไม่สามารถถอนออกมาได้ โดยที่เรานะคะจะต้องทำการถอนเงินจากบัญชีเทรดของเราเท่านั้นค่ะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถถอนเงินออกจาก XM My Wallet ได้โดยตรงนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการถอนเงินออกจาก XM My Wallet ให้ดูกันนะคะ วิธีการถอนเงินไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถทำตามกันได้ง่าย ๆ เลย อันดับแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ค่ะ จากนั้นก็ทำการล็อกอินกันก่อนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็คลิกที่เมนูตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก My Wallet พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นจำนวนเงินที่มีอยู่ใน Wallet ของเราค่ะ แล้วก็จะมีช่องให้เรานะคะ กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนค่ะ ให้เรานะคะเลือกบัญชีเทรดที่เราต้องการจะโอนเงินเข้าไปค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วงที่เรากำลังจะโอนเงินเข้าบัญชีเทรดนะคะ มีโบนัส มีโปรโมชั่น การฝากเงินนะคะ จากทาง XM เนี่ยเราก็จะได้รับตรงนี้อีกด้วยค่ะ หากใครนะคะที่ต้องการจะรับโบนัสเนี่ยเราก็กดติ๊กถูกที่ช่องรับโบนัสได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกคำว่าถอนเงินได้เลย เห็นไหมคะว่ามันสะดวกมากๆ เราสามารถที่จะทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ หรือว่าในแอปพลิเคชันของ XM ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะตรวจสอบประวัติธุรกรรมใน XM My Wallet ของเราได้อีกด้วยค่ะ อ่าในหน้านี้นะคะก็จะมีรายละเอียดธุรกรรมของเราทั้งหมดเลยค่ะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการถอนออกไปเมื่อไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่ หรือว่าเรานะคะได้รับเงินมาจากอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ก็จะมีให้เราดูในตรงนี้เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยของ XM My Wallet นะคะ หมดห่วงได้เลยค่ะ เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าโบรกเกอร์ XM เนี่ยเขาเป็นโบรกเกอร์ที่เรียกได้ว่ามีใบอนุญาตจากหลากหลายหน่วยงานทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็เปิดให้บริการมายาวนานอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงเอามากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย XM My Wallet เนี่ยมีความปลอดภัยตามมาตรฐานของโบรกเกอร์ XM อย่างแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปเนื้อหาความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ